ขยับเข้ากล้องเลย
พี่ไม่รู้
เด็ดเลย
เขาบอกให้ผมนั่งเข้าโค้งนี่กำลังมาเลยถามว่า
เฮ้ยไม่เอาดิ เราก็
แขกมาไม่ลงไปเก็บนะเกี่ยวแล้วแขกมาไม่ลงไปเก็บเว้ย
ไม่เป็นไรลงเกียร์หนึ่งเกียร์สองพอ
ที่ถูกก้าวไปก้าวไปเนี่ย
เหนื่อยนะ
แรงอ่ะ
คำพูดคำจานะ ไปไหนอ่ะจะแบ็คเมย์
บอกว่าต่อยท้องมา
ยังชอบแบ็คนี้
ดูว่าต่อยซะบวมเลย
เฮ้ยไม่มาที่เสียใจ
เอาก็มึงบอกต่อยท้อง
พี่จะเลิกคบกับผมป่ะ
เอาเหลืองมึง
ว่าผมได้ไอ้
เดี๋ยวมันเอา
เดี๋ยวมันเล่น
กูไม่เหยียด เลยอ่ะ โอ้โหจะจับไพ่ให้ด้วยนะ ไพ่มันแพ้แน่เลยนะ สับเลยตกเด้ง
เกียร์ไปตาม
เขาอ่ะคนที่มาเล่นแทนตอนนี้เขากลับ
7 กับ 1เทพบุตร
โอ้โห
อยากจะอ้วกแตก แล้วแต่นะมึงแม่กองขี้นะป่ะอ้วนมาไปไกลๆไป หัวจุ่มไปเลยในนั้นอ่ะ
แม่งโคตรฟินเลยนั่งเงี้ย
เออมันก็จุ่มไปเลยได้ฟิน
ไม่ได้งอแง
เคี่ยเป็น2 ชั่วโมงอ่ะ กูไปเที่ยว
เอ้ยเดี๋ยวหัวเปื้อน
ถ้ามึงกล้ากูเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งแล้วโอเค เอาเลย
2,500
เอาเลย 2,500
อันนี้รวมกัน
ลากไปนู่นใช่ไหม
ลากไป
เฮ้ยใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยเออมันช้าใส่กระบอกนี้ วันนี้ไม่ลง มองใครไม่ได้เลย
ใส่เสื้อ
โอ้ย คือเต็มหลังเลยอ่ะ
เอาเลยเว้ยชายเปลือยเว้ย ชายเปลือยเว้ย
เฮ้ยใจเย็นต้องรีบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิใจเย็นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวได้ทำไมอ่ะ
เอาไป จะดูพี่เดียลงอยู่ในน้ำเลยเดี๋ยวดูด้วย พี่อย่าพูดดิ จ้องขาที่เข้าโค้งอยู่
ผมขาเลยครับว่า
เขามีผีบ้านพี่แดงผมไม่กลัวเลยผมกลัวไอ้มันไม่เข้าโค้งกี่ชั่วโมงพี่
ไอ้ผีต่องไงไอ้พวกผีต่องเนี่ยน่ากลัว กลัวอย่างเดียวกลัวผีต่อง
ไม่เล่นพี่ไม่เล่น
ก็ไม่รู้ไม่
ไม่เห็นผมอ่ะไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ยข้างในเสื้อขาวด้วยอ้นแกล้งด้วย
ไม่มีอะไร
มีนม
งอมาเดทรักทุกคน จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เราได้ไปเชียงใหม่ปะ
ไม่ไป
กางเกงตัวนั้นดิอันนี้มันเดี๋ยวใส่แล้วไม่กัน
โอ้ลายนี้ทำได้
แบลไม่ยา อยู่ข้างล่างไง เขาพับมา ก็หาพูดไป เรื่องจริงอย่าพูดเล่นใช่ไหม
สาวๆเพียบ
ภาษาเพียบ
นั่น
ห้าคน
หนุ่มๆเพียบเนี่ย
โอ้โห ดูไซส์ดิ
ไอ้เหี้ยนี่มันฟาร์มหมูนี่หว่าไอ้สัตว์ โอ้ยถ่ายรูปมาเนี่ยนึกว่าฟาร์มหมูไอ้สัตว์เอ้ย อยู่เลยเขียนเลยเขียนเมนู
เขียนได้ไหน
ป้ามีกระดาษ
ป้ามีปากกากระดาษไหมครับ
ขอปากกากระดาษ
ผมก็คิดว่าปลาดูใหญ่เลยโอ้โห สัตว์โผล่หัวเหลือง ขำทำไมอ่ะ เฮ้ยหมวกเปล่าอีกว่า จบดิ เอาหมวกเรา
ใครจะเอาน้ำอะไรเปล่า
เปล่า
คนลิตรก็บอกคนลิตร แพ็คละ106 บาท
ตั้ง
เจ้าครับ
หล่อครับหล่อ
ไม่รู้ว่าไม่มีใครโด
โดมมาเป็นล
ยิ้มทำไมไอ้คนบ้า
อ้นเดี๋ยวไว้
แต่ว่าเขาเราให้เรา
ไม่ออกออก รอเชียร์อยู่รอเชียร์อยู่
ไม่จำเป็นต้องเอาคิดอะไรเยอะแยะขนาดนั้น รักนะ นี่
มาริโอมาริโอ วันนี้เอาพวกโรฮิงญาไปส่ง
โลหิตจางหรือเปล่า
ทีแรกเขาเรียกอย่างนั้นแหละตามพุทธ ราชบัณฑิตสภาแต่ว่า มันก็เรียกโรฮิงญาเหมือนเดิม
รถ ไม่รู้จะเต้แล้วจะรถเลย
ยัง
เอ๋
มันทำอะไรกันวะ
กูละไอ้ปี
ไอ้พวกโรฮิงญามันนอนกันเอือกเลย
หลับให้สบาย ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น
ห้องน้ำเปล่า
ปล่อยซึมเลย
มาทำอะไรกันไอ้พวกโรฮิงญาทั้งหลายเนี่ย
โอ้โห งงไม่เกี่ยว
ดีแล้วอย่าเล่นเลยไม่ใส่กิ๊กเลยครับนี้
ว่าจะลูกวัว จะขายเยอะขายพวกยูเนี่ย จะเอาอ่ะเอาบอกแค่ไหน
น้ำมันลงเยอะเลย
อะไรอ่ะ
ป่าเลย
เอาน้ำน้ำ
ป่า
มากลัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
3 4 5 6 7 8
พอยัง ยังไงยังไง
ขอน้องๆขอเสียงหน่อยเลย
ไม่แข่งให้หรอก
โอ้โห เอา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 
ได้ ไป มา มานี่เลย มาดิ อยู่งั้นแหละแต่ไม่ต้องมานะ
ต้น
เอาแพไปเล่นกลางน้ำนะอันนี้เหรอ
ณเดชน์ณเดชน์
จ้าแอะ
แอะ
โอ้ เจอได้เร็วไปกลางน้ำ
จุ๊บจุ๊บ
ลากได้ไง ผมก็ลากกลับมาได้พี่ หันหางหันหาง
โอ้โห
พี่เบียร์โดดพี่รออะไรอ่ะ
โอ้ยร้องนี้ว่ะ
ไม่แค่ตัดริบบิ้นนั่นน่ะ
รอแล้วอยู่ล่ะ
พบแล้วครับ ผู้รอดชีวิตชาวโรฮิงญา ผู้รอดชีวิต เอาโดด แล้วลอยในอากาศเอ้ยยาฮู พ้น
เมียการเนี่ยโดนจับ
โอ้ยจมจม
เดี๋ยวอีกมั้งเนี่ย
อ่ะเนาะลองหน่อยลูก
นึกว่าไปโดด
อย่านะ แต่โทรศัพท์พังนะ